กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยในช่วงสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านภายใต้แนวคิดรณรงค์กลับสู่วิถีชีวิตแบบพอเพียงผ่านทั้ง7สัปดาห์7ต้นแบบ7ครอบครัวได้รับกระแสตอบรับจากคุณผู้ชมทางบ้านเป็นอย่างดีทำให้เราได้เห็นว่าคำว่าบ้านไม่ใช่เป็นเพียงชื่อของที่อยู่อาศัยแต่มันคือพื้นที่แห่งความสุขที่คอยมอบความรักความรู้และคำสอนจากคนในบ้านถือเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่ช่วยให้เราฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอมา และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณทัศชนเทพกัมปนาทที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรมมาเล่าที่มาและแรงจูงใจในการสร้างสรรค์โครงการสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านให้ได้สดับรับฟังกันด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับ อยากให้ช่วยพูดถึงภาพรวมของโครงการสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านนะครับให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยว่าทำไมทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงได้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ต้องย้อนกลับไปตอนที่เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
ครับ ช่วงโควิด
ใช่ค่ะ ช่วงที่ว่าวิกฤตมันค่อนข้างรุนแรงเนี่ย
ครับ
หลายๆคนเนี่ยก็คือว่าต้อง work from home
อยู่บ้าน
นะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่มีการจ้างงานก็มีบางคนก็ต้องหาก็มีแต่โฮมแล้วก็อยู่บ้าน
อ๋อมีแต่โฮม
แล้วก็บางคนก็ต้อง กลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองเพราะว่าอาจจะไม่มีการจ้างงานอาจจะ
ครับ
เจอความลำบาก ซึ่งตรงช่วงนั้นนะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะในฐานะที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ย น่าจะมีการทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้สังคมเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำโครงการที่เรียกว่าสวัสดีบ้านเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าคนอยู่บ้านเยอะ
ครับ
ฉะนั้นต้องทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่อยู่กับบ้าน
ครับ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าชีวิตที่มันเปลี่ยนจากไอ้ new normal แล้วเนี่ย
ครับ
คนที่ต้องอยู่บ้านระยะเวลามันค่อนข้างยาวนานเนี่ยเป็นแนวทางที่จะทำให้เขามีพลังใจ
ครับ
ครับ
มีแนวทางที่จะดำเนินชีวิตจุดประกายชีวิตเขาเนี่ยให้ดำเนินต่อไปได้ค่ะ
เพราะว่ามันเข้ามาวูบเดียวอะ
ค่ะ
แน่นอนคนบ้านเราปรับตัวไม่ทัน
ค่ะ
แต่พออยู่ให้อยู่บ้านกันมันก็จะเหงา
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรทำกัน
เพราะจริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยการอยู่บ้านนี่เป็นความสุขนะคะ เวลาทำงานเยอะๆเนี่ยแล้วเราอยู่บ้านเนี่ยมีความสุขเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยู่กับคนที่เรารักเรา
ครับ
ครับ
ปลอดภัยเรามีอิสระที่ทำแต่พออยู่นานๆปุ๊บเนี่ย
นาน
มันเริ่มเครียดมันเริ่มท้อแท้ฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันควรจะมีกำลังใจแต่มีกำลังใจเฉยๆเนี่ยมันก็จะปั๊บเดียวก็หมดไป
ทำไงดี
มันต้องมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ทำให้เขาเห็นว่าเขาจะทำอะไรต่อไปถ้าต้องอยู่บ้านนานๆก็เลยคิดตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วนอกจากนั้นก็คิดว่าเมื่อมีแนวทางแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แนวทางอะไรก็ได้มันควรจะมีหลักคิดแล้วก็เห็นว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย
ๆครับ ครับ
ครับ
เป็นหลักคิดที่ว่ามีความพอประมาณรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรแค่ไหนพอกับตัวเราเองสองมีเหตุผลในการทำเช่นนั้นและสิ่งสองอย่างนี้ค่ะนำมาซึ่ง
ครับ
ภูมิคุ้มกันหมายถึงว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาเป็นบทเรียนเราได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่อย่างที่เจ็ดเทปที่เรามาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นตัวอย่างที่เราอยากให้คนได้เห็นว่าเราสามารถดูบ้านเราตั้งแต่เป็นบ้านตัวเราเองเป็นชุมชนเป็นที่ที่เราจะอยู่จนถึงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยได้จากตัวอย่างเหล่านี้ค่ะ
ครับ ครับก็เป็นสิ่งดีที่วันนี้เราได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผ่านสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณทัศชนเทพกัปปนาถครับที่ปรึกษากรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่รับเกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณทัศชนเทพกัมปนาทเกี่ยวกับภาพรวมของโครงการดีๆสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับภาพบรรยากาศความสุขกับเรื่องราวของบ้านอีกหนึ่งหลังที่เป็นต้นแบบของการรักษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวไตหลือที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตหลือบ้านใบบุญอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ บ้านอันเกิดจากการอุทิศแรงกายและแรงใจของเธอผู้นี้แม่ครูพรรษาบัวมะลิหรือแม่ปุกอดีตข้าราชการครูผู้มีใจรักและปณิธานแน่วแน่ในการอยากสืบทอดมรดกภูมิปัญญาและคำสอนของบรรพบุรุษชาวไตหลือให้คนรุ่นหลังได้รู้จักเธอจึงตัดสินใจลาออกจากอาชีพครูและเปลี่ยนบ้านของตนเองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาพร้อมกับมีคนในครอบครัวเป็นส่วนสำคัญในการช่วยเผยแพร่ภูมิปัญญาในครั้งนี้อีกด้วย
แม่ปุ๊กสวัสดีครับ
อยู่ดีกินหวานเจ้า
สวัสดีครับ
อยู่ดีกินหวานเจ้า
อีกทีนะคุณแม่ว่าไงนะ
อยู่ดีกินหวานเจ้า
อยู่ดีกินหวานเจ้า
อยู่ดีกินหวานเป็นคำทักทายของคนไตลื้อค่ะ
โอ
ความห้มายก็คือพบหน้ากันก็จะเป็นเชิงทักทายว่าคุณอยู่สุขสบายดีหรือประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเจอกัน้
โอ
เจอกันค่ะ
นะกินอะไรก็อร่อยมีความสุขดีหรือ
ค่ะ
โอ้คุณแม่เป็นชาวไทยลื้อ
ค่ะ ชาวไทยลื้อค่ะ บรรพบุรุษอพยพมาจาก 12 ปันนา เมื่อ 600 กว่าปีแล้ว ด้วยความรักแล้วก็ภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ก็เลยอยากสร้างแหล่งเรียนรู้
ครับ
ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านลวงเหนือค่ะ
ครับ
โดยการลาออกจากครู แล้วก็เอาบ้านของตัวเองมาทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเวลาเราไปถึงที่ศูนย์เราจะได้รับรู้อะไรบ้างครับ
เราก็จะมีกิจกรรมรับต้อนย้อนวิถีก่อน พรมน้ำขมิ้นส้มป่อย แล้วก็ทำกิจกรรมการขับซอสานต่อภูมิปัญญาค่ะ เสร็จแล้วก็พาไปทำกิจกรรมแอวเฮือนเยือนผยา
โอ
พญาก็คือ้ภูมิปัญญา
ครับ
นะคะบ้านของคนไตลื้อก็จะเป็นบ้านลักษณะเรือนสองหลังหน้าเปียง
คือ
หนึ่งหลังจะมีสองจัวเป็นคู่แฝดกัน
อ๋ อ อ๋อ
จัวหนึ่งจะเป็นห้องนอน
ครับ
เราจะเรียกว่าเรือนนอนแล้วอีกจัวหนึ่งจะเป็นห้องครัวจะเรียกว่าเรือนไฟเขาบอกว่าเรือนไตลื้อจะต้องมีข้าวในหลอง มีมองในผามค่ะ
ยังไงฮะ
ข้าวในหลองคือ
ข้าวในหลองก็คือยุงข้าว
อ๋อยุงข้าว
ยุ้งข้าว
ค่ะ
และอีกคำคือ
มีมองในผามมองก็คือครกมองที่เป็นกระเดื่องใช้เหยีย
อ๋อที่ตามข้าวนะ
บป๊อก
ครกนะฮะอ๋อทุกบ้านต้องมีใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะนะคะ ค่ะทุกบ้านต้องมีถ้ามีอย่างนี้ครบถ้วนสมบูรณ์ของการเป็นบ้านของคนไตลื้อ
มันก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ไง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งข้าวมีทั้งที่ทำมาหากินที่จะทำกิน
ใช่ค่ะ
การตำข้าวอย่างนี้
ค่ะเราก็จะพาไปทำกิจกรรมที่อีกฐานหนึ่งนะคะก็คือฐานทุ่งนาไตใต้ฟ้าเมืองหลวงศูนย์การเรียนรู้เป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแต่ทุ่งนาไตนี้ก็คือการเกษตร
ครับ ฮะ อ๋อ
ไปที่ฐานนี้ก็จะได้ไปต้อนน้องเป็ดลงสระน้ำ แล้วก็ไปเก็บไข่เป็ดเอาไปล้างแล้วก็มาต้มเป็นไข่เป็ดลาวา
อ๋อ โอ้นี่คือกิจกรรมนะ
อ๋อก็ดีนะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็
เออ
มีหนองน้ำก็สอนให้รู้จักอาชีพการประมง
ครับ
เราก็เลยโยงฐานทุ่งนาไตใต้ฟ้าเมืองหลวงนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้โดยเราใช้กิจกรรมนี้ว่ากิจกรรมเซาะว่าหากิน
โอ
ค่ะก็คือการไปทำอาหารนั่นเอง
้ คือไปเที่ยวครั้งหนึ่งมันคล้ายเป็น story เรื่องไง
ครับ
นะจากบ้านหลังจากเรื่องนี้นี่มาเรื่อยๆเรื่อยจะได้เก็บมาทำกินเองด้วย
เรียนรู้ต่างๆเนาะ
ค่ะ
อ้าวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ
อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดจากความสุขของคนในหมู่บ้านค่ะที่เขาต้องการทำต้องการสร้างสรรค์เพื่อจะแบ่งปันความสุขให้กับคนที่เขาชื่นชมคนที่เขารักอะค่ะ
ครับผม
เขานี่คือใบมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ค่ะใบมะพร้าวก้านมะพร้าวค่ะ
ก้านมะพร้าว
ซึ่งพอมันแก่แล้วเราก็จะตัดทิ้ง
สวยงาม ครับ
ค่ะ
อ้าวถามให้ปลุกแล้วโควิดมาเนี่ยมีผลกระทบไหมแม่
ระยะแรกก็มีค่ะก็คือกลัวแล้ววิตกนะคะพอเราตั้งสติได้
อืม
นะคะเราก็มาคิดคำนึงถึงว่าเราอยู่ในบ้านก็หลายอาทิตย์ละ มีความสุขดีเราก็เลยต้องการถ่ายทอดความสุขในบ้านเราให้กับทุกท่านนะคะโดยการมาทำไลฟ์สดนะคะ
อืม
ผ่านระบบซูมระบบ Facebook เป็นการเล่าเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ในศูนย์การเรียนรู้มีทั้งการเล่นดนตรีพื้นเมืองสล้อซอซึงขับซออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นี่ฟังแม่ปุกพูดเนี่ยคือความสุขไม่ใช่อยู่เฉพาะในครอบครัวของแม่ปุกนะ
ครับ
ความสุขมันถูกตีแผ่ไปคนรอบข้างอีกและไปถึงคนรอบนอกอีก ถ้าที่ยิ่งได้สัมผัสก็จะยิ่งได้เรียนรู้ไปอีกกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวไตลื้อ
ครับ
ค่ะ
เออ
แสดงว่านอกจากความสุขอยู่กับเราแล้วเรายังส่งต่อความสุขให้กับคนอื่นอีกด้วยนะ
ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดเลยความภาคภูมิใจระดับหนึ่งก็คือสุขที่ ได้อยู่บ้านแล้วก็มีครบนะคะพ่อแม่ป้าปุกสามีลูกน้องๆแล้วก็หลานอีกนะคะอยู่รวมกันแล้วพอเราในครอบครัวช่วยกันทำสร้างสรรค์ในสิ่งนี้ก็เลยทำให้เพื่อนบ้าน
อืม คนรอบข้าง
คนรอบข้างเห็นก็เลยเข้ามาเป็นองค์ประกอบร่วมกันกลาย
เออ
ครับ
เป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะ
โอ้โห
นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของการส่งมอบพลังแห่งความสุขที่เกิดจากคำสั่งสอนของบรรพบุรุษที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตหรือบ้านใบบุญและแม่ปุกได้ยึดมั่นและตั้งใจจะสานต่อจนเกิดประโยชน์และเป็นแบบอย่างให้แก่ครอบครัวอื่นและทำให้พื้นที่และกิจกรรมของคนในบ้านมีส่วนสำคัญที่คอยเติมเต็มและส่งมอบความรู้และความสุขให้แก่คนรอบข้างอีกด้วย และนี่คือความสุขและความอบอุ่นของช่วงสวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านทำให้เราได้เห็นว่าแท้จริงแล้วความสุขไม่ได้อยู่ในที่ไกลตัวแต่มันอยู่เคียงข้างเราเสมอมานั่นก็คือบ้านและคนในครอบครัวนั่นเองจากเรื่องราวความสุขของบ้านทั้ง8หลังหวังว่าจะเป็นหนึ่งแนวทางต้นแบบที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้นำไปปรับใช้ทั้งแนวคิดและวิถีชีวิตมุมมองที่ได้มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์โลกปัจจุบันจนเกิดเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในอนาคตตามมานั่นเองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รวมใจ